สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ดาจะมาแนะนำวิธีการบันทึกรูปภาพในหน้าฟีดของ Facebook นะคะ เก็บไว้ในมือถือค่ะ พอดีมีคำถามนะคะจาก Facebook Fanpage นะคะ ถามว่าถ้าจะบันทึกภาพจากหน้าเฟซเพื่อที่จะปริ้นจะต้องทำยังไง อันนี้นะคะ ดาจะแนะนำวิธีทำโดยใช้มือถือนะคะ วิธีทำก็คือเข้าไปใน Facebook ได้เลยนะคะ พอเข้ามาใน Facebook นะคะ ถ้าเราเลื่อนหน้าฟีดแล้ว ถ้าเราเจอภาพที่เราต้องการนะคะ ให้เราบันทึกไว้ในเครื่อง โดยวิธีการก็คือ สมมุติว่าเราต้องการภาพนี้นะคะ ให้เรากดจิ้มไปที่รูปภาพนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กดจิ้มไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะมันจะมี 3 จุดมุมขวาด้านบนแบบนี้นะคะ 3 จุดไข่ปลานะคะ ให้กดตรงนี้เลยค่ะ พอกดแล้วมันจะมีเมนูแบบนี้เด้งขึ้นมานะคะ ก็ให้เรากดคำว่าบันทึกลงในโทรศัพท์ค่ะ กดบันทึกลงในโทรศัพท์นะคะ ทีนี้ภาพนี้ค่ะก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ในมือถือของเราค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะปริ้นนะคะ แนะนำว่าเราอาจจะใช้วิธีการส่งไลน์ก็ได้ หรือว่าจะใช้เสียบกับ USB เพื่อต่อเข้าคอมพิวเตอร์ก็ได้ ถ้าต้องการเก็บไว้ใน คอมพิวเตอร์ประมาณนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวดาจะแนะนำวิธีส่งไลน์แล้วกัน เพราะว่าการส่งไลน์เราสามารถไปเปิดไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์ได้ หรือว่าบางทีถ้าเราไปตามร้านค้าที่เขารับถ่ายเอกสารแบบนี้ค่ะ หรือรับปริ้นรูปภาพอะไรพวกนี้มักจะมีการส่งข้อมูลทางไลน์เพื่อให้ปริ้นกัน ส่วนมากก็จะมีแทบทุกร้านนะคะ แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปที่ไลน์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาภาพนี้ค่ะนำไปปริ้นนะคะ เข้าไปที่ไลน์ สมมุติว่าเราแอดร้านค้าหรือว่ามีไลน์อีกอันของเรานะคะ แล้วเราต้องการส่งนะคะ ก็ให้กดเลือกได้เลยนะคะ เช่น กดเลือกอันนี้นะคะ แล้วก็ให้เรากดเลือกตรงรูปภาพตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ติ๊กรูปภาพที่เราต้องการโพสต์ได้เลย กดติ๊กไปเลย และอย่าลืมกดตรงคำว่าต้นฉบับนะคะ จากที่มันเป็นสี น้ำเทาๆสีเทาๆแบบนี้นะคะ กดจิ้มให้เป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งของบางท่านนะคะ อาจจะเป็น คำว่า original อะไรประมาณนี้นะคะ ก็กดจิ้มให้มันเป็นสีเขียวนะคะ ให้มันเปลี่ยนสีประมาณนั้นนะคะ แล้วก็กดส่ง เพื่อที่ภาพนี้ค่ะ มันจะเป็นไฟล์ที่ละเอียดพอๆกับต้นฉบับที่เราเซฟมานะคะ จากนั้นก็กดส่งได้เลยค่ะ เมื่อเราส่งแล้วนะคะ เราก็ไปเปิดกับคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อเซฟลงในคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการบันทึกรูปภาพจากใน Facebook นะคะ เพื่อเก็บไว้ในเครื่อง และก็สามารถนำไปปริ้นได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับสาระความรู้ต่างๆบนมือถือค่ะ สวัสดีค่ะ